สวัสดีครับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพามาดูแอป ของ Deyecloud ตัว Deyecloud เนี่ยจะเป็นแอปตัวที่ใช้ในอินเวอร์เตอร์ตระกูลพวก DEYE นะครับแล้วก็ LVTOPSUN ที่ผมเห็นในตลาดนะมันจะมีอยู่ 2 ยี่ห้อเนี้ยที่ใช้แอปด้วยกันก็คือ LVTOPSUN กับ DEYE หรือเราอาจจะไปใช้แอป SolarMan ก็ได้แต่ในที่เนี้ย ผมจะมาให้ดูว่าเวลาช่างเขาวิเคราะห์งานซึ่งผมเนี่ยเป็นช่างติดตั้งเวลาเราวิเคราะห์งานลูกค้าเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าบ้านหลังนี้ เราจะเพิ่มแผงเพิ่มแบตหรือบ้านหลังนี้เพียงพอแล้วต่อการใช้งานผมพามาดูนะครับแผ่นนี้นะครับเป็นแผ่นที่ ติดตั้งแล้วสำเร็จแทบจะเรียกว่า 95% สำเร็จแล้ว พามาดูนะครับคือตรงนี้จะเป็น real time ตรงนี้เป็น real time แบบ snapshot นะครับมันไม่ได้เป็น real time แบบว่าเหมือนเราดูหนังนะที่แบบมานาทีต่อนาทีไม่ใช่นะครับพวกนี้มันจะ snapshot มาทีหนึ่งประมาณสัก 5 นาทีหรือ 10 นาทีเนี่ย อินเวอร์เตอร์จะ snapshot มารูปหนึ่งแล้วก็พลอตมาให้เพราะว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยไม่ได้ส่งข้อมูลแบบเราดูหนังดูทีวีนะครับภาพที่เห็นเนี่ยเป็นการ snapshot มาทุก 5 นาทีหรือ 10 นาทีนะ ตอนนี้เรามาดูนะ แผงเข้าเท่านี้ แผงเข้า 800 เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเช้านะครับ 9:30 ตรงนี้อยู่ในโหมด limit เพราะว่าอะไร DEYE เนี่ยจะมีโหมดหนึ่งว่าถ้าไฟพอให้ทำการ ป้องกันการไหลย้อนโดยการกินไฟเข้ามา 20 วัตต์ นะนี่เป็นค่า error นะครับก็ถือว่าตรงนี้อยู่ในโหมดการย้อนแล้วนะครับไฟเหลือเรียกว่าไฟเหลือนะ แบตเตอรี่นะครับก็เหลือ ไหลเข้าบ้านนะครับนี่คือสูตรสำเร็จถ้ามองนะ ไฟหลวงเข้าเท่านี้ก็จะเดินทางไปสู่ปลายทางที่ว่าเราจะประหยัดค่าไฟ ค่าไฟเราเกิดจากก้อนนี้นะเกิดจากก้อนนี้ ก้อนของการไฟฟ้านี่คือค่าไฟของ ลูกค้าของเราค่าไฟเกิดจากก้อนตรงนี้ นะครับเรามาดู DEYE มีแอปนะครับ สวยงาม วันนี้นับตั้งแต่ตี 1จนถึงตอนนี้นะครับเอานี่คือวันนี้นะผมดูวันที่18วันนี้ ผมจะวิเคราะห์ให้ดูอีกทีนึงแต่ให้ดูตอนนี้ก่อนนะ Import สีม่วงนะสีสันสวยงามนะครับกราฟิกของเขา interface สวยนะ Import แค่ 5% ก้อนที่เราเสียไฟฟ้าเนี่ยนะครับเราเสียแค่ 5% นี่เราเดินทางสู่ความสำเร็จเรื่องของค่าไฟแล้วนะครับ Discharge แบตปล่อยนะครับชาร์จ แบตเข้ามา Consumption การใช้ไฟในบ้านไฟแผงทำเท่านี้เปอร์เซ็นต์นะครับโอเคนะอันนี้ก็ไปศึกษากันนะ เรามาดูตรงนี้ต่อนะครับอันนี้ก็บอกว่าเวลาเท่านี้ PV เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับเป็นกราฟทีนี้ หัวใจหลักสำคัญเวลาเราเป็นช่างเนี่ยผมเป็นช่างนะครับผมจะวิเคราะห์บ้านลูกค้าว่า หลังติดตั้งเนี่ยผมจะคอยดูเลยว่า บ้านลูกค้าทรงประมาณไหน นะครับคือ plant ทุก plant เนี่ยมันจะมีบุคลิกเฉพาะตัวซึ่งเราเนี่ย คงไม่สามารถจะไปคิดแทนลูกค้าได้นะครับเพราะเราติดตั้งหลายหลังหลายบ้านหลายที่หลายแบบหลายอินเวอร์เตอร์หลาย plant หลายยี่ห้อหลาย concept ใช้งานนะครับลูกค้าก็มีความ ใช้ไฟอะไรไม่เท่ากันนะครับเราไม่สามารถจะ control เรื่องพวกนี้ได้เลยแต่เราทำได้อย่างหนึ่งคือหลังเสร็จเรามาดูดูเสร็จเราก็มาคิดคิดเสร็จมาวิเคราะห์แล้วก็คุยกับเจ้าของบ้านนะครับ คือผมจะติดตั้งระบบกับลูกค้าประมาณนี้คือเราไม่ได้มุ่งหวังไปที่การติดมากติดน้อย ติดยี่ห้อ ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ไม่ใช่นะครับคือผมเป็นช่างติดได้ทุกยี่ห้อ ชอบยี่ห้อไหนแบบไหนจัดมาเลยเพราะเรามีความสามารถที่เรียกว่า ติดอินเวอร์เตอร์ในประเทศไทยได้เกือบทุกยี่ห้อและเข้าใจทุกยี่ห้อนะครับ ตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางนะครับขนาดใหญ่ๆมากๆเนี่ยอาจจะยังไม่เคยทำแต่ถ้าอยู่ในขนาดที่ว่า มิติ Resident ติดตั้งประมาณไม่เกิน300 400K เราทำมาหมดแล้วนะครับทีนี้ ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดแค่เรื่องของไฮบริดนะเพราะมันมีการใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับโอเคเรานอกเรื่องไปเยอะนะครับเรากลับมาที่ตัวโปรแกรมนะ เรามาดูว่าบ้านหลังนี้นะครับเดินทางสู่ปลายทางที่ไม่ต้องจ่ายค่าไฟเยอะแล้ว เรามาดูที่มันนะครับ ที่มัน เนี่ย มันจะบอกเป็นกราฟมันมานะครับแบบนี้นะ ซึ่งกราฟตัวนี้จะบอกว่าทั้งเดือนเนี่ย นะครับซื้อไฟมา 15% ปล่อยแบตเท่านี้ ชาร์จแบตเท่านี้นะครับ consumption เท่านี้ PV เท่านี้โอเคไหมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ผมต้องการให้ทุกคนดูตรงนี้กราฟข้างล่าง ผมจะขยายนะครับ โอเค จะขยายให้ดูอย่างนี้นะ ดูนี่นะครับ บ้านหลังนี้ติดตั้งตั้งแต่วันที่4นะครับลากยาวจนถึงวันที่18ที่4ที่5เนี่ยติดตั้งอยู่เริ่มใช้งานจริงๆคือวันที่6นะครับ ผมจะให้ดูนะ ผมจะนับวันที่6เพราะระบบสมบูรณ์แล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ Import วันที่6เป็นไงครับ Import แค่400วัตต์ทั้งวันนะคือทั้งวันยังไม่ถึงครึ่งหน่วยเลย วันที่7นะครับนี่วันนี้วันที่นะครับ7ก็เท่านี้นะครับ40 6 7 8 9 10 34 15 16 17ทุกวันเนี่ยนะครับทุกวันเนี่ยมันจะ import เข้ามาไม่เกิน40วัตต์400วัตต์ตลอดนะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมบ้านหลังนี้มันถึงประหยัดค่าไฟมากเพราะว่าอะไร แบตเตอรี่เพียงพอแล้วในตอนกลางคืนและเพียงพอสำหรับกลางวันในกรณีที่มันติดโหมด limit เนี่ย ไฟที่ไม่ได้กันย้อนเนี่ย มันจะโดน limit เอาไว้ซึ่งมันจะไหลลงแบตในตอนกลางวันทำให้แบตเนี่ยใช้กลางวัน มันจะทั้งใช้ทั้งชาร์จในตอนกลางวันเลยแบตเตอรี่อ่ะ แต่พอเป็นกลางคืนเนี่ยมันก็จะปล่อยออกไปจนสุดตัว มาสุดตัวเมื่อไหร่ตอนเช้าก็มาดูเรื่องแผงกันใหม่ที่นี่เซตเอาไว้ไม่เอาไฟแผงชาร์จนะครับเอ้ยไม่เอาไฟหลวงชาร์จไม่มี gen นะครับไม่มีระบบ AC coupling นะครับไม่มีอะไรเลยก็คือมีแค่อินเวอร์เตอร์มีแบต 10K มีแผง 6K นะครับแล้วก็ ใช้งานเลย นี่นะเพื่อนๆต้องวิเคราะห์โปรแกรมพวกนี้นะครับถ้าเรา อยากจะเดินไปสู่ปลายทางที่ให้ค่าไฟลดเราต้องอ่านกราฟพวกนี้ควบคู่นะครับค่อยๆทำไป นะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับวิเคราะห์ให้ขาดแล้วก็วางแผนซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับให้เราได้ค่าไฟที่เราต้องการ เนี่ยนะครับนี่ เป็นรายวันเห็นไหมครับคือผมชอบนะมันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยวันที่18 5% นี่17 4% 16 4% 15 4% จะเห็นเลยครับว่าเวลาที่ผ่านมาของเดือน10เนี่ย Import เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย มีเหลือค่าไฟจะไม่ลงนะครับ อันนี้เราไม่นับเพราะว่าผมยังเซตระบบยังติดตั้งอยู่เลย นะครับเราเสร็จวันที่6นะ วันที่5เนี่ยทำอยู่นะครับรันเครื่องอยู่เซตโปรแกรมอยู่สอนลูกค้าอยู่ไม่ได้ใช้งานเต็มความสามารถหรอกนะครับตัดไฟต่อโหลดต่ออะไรอยู่นะครับ เนี่ย เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆลองอ่านโปรแกรม DEYE ให้เป็นนะคือโปรแกรมตัวนี้คือ DEYecloud นะครับ DEYecloud เนี่ยหน้าโปรแกรมจะเป็นอย่างนี้นะนี่คือ DEYecloud โอเคครับนี่คือหัวใจสำคัญนะครับที่เราไว้ดูเครื่อง ซึ่งไอ้เรื่องการเซตการอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับผมก็จะสอนแนะนำอย่าเรียกว่าสอนนะครับเรียกว่า ในฐานะที่ผมเป็นช่างเนี่ยผมก็ อยู่กับระบบเนี่ยทุกวันนะครับก็บอกกันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปย้อนดูไปดู หรือ ไม่เข้าใจสงสัยอะไรเงี้ยก็โทรมาก็ได้นะครับหรือว่า พิมพ์ในไลน์ก็ได้มันจะมีไลน์อยู่นะครับหรือพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอก็ได้นะครับเผื่อคนที่เขามาเห็นเนี่ยเขาจะตอบแทนผมก็ได้นะครับเพราะว่า วงการโซลาร์เซลล์ประเทศไทยเนี่ยช่างเก่งเยอะมากนะครับต้องยอมรับว่าช่างในประเทศไทยเรื่องโซลาร์เนี่ยเก่งกันเยอะ นะครับก็ทุกคนก็มีความรู้เรื่องนี้กันนะครับถ้าเป็นช่างนะ ลูกค้าก็ลองเข้ามาอ่านดูนะครับ